สามสอง
โอเค
โอเค ครับผมสวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มวันนี้เรามาจังหวัด กาฬสินธุ์
อำเภอคำม่วง
อำเภอคำม่วงนะครับ ตอนนี้ เราติดตั้งเสร็จแล้วกับแกรนฟิลาโนคุณพี่สั่งอยู่ที่ประเทศอะไรนะ
เยอรมัน
เยอรมันนะครับ สั่งที่เยอรมันเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ตะไส้ตะกร้าจัมโบ้ราคา 17,500 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ มาดูเลยรอบคันนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ LED มีให้นะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มต้องเป็นพ่วงข้างป้ายแดงอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูลายเบาะตัวนี้จะเป็นลายผ้าไหมอีสานนะครับ เป็นผ้าไหมอีสานสีดำตัดแดงนะครับตะกร้าจัมโบ้เรามาดูกัน ตัวนี้ตะกร้าจัมโบ้ไซส์ใหญ่เลย ราคา 17,500 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ เอกลักษณ์ของช่างตั้มต้องมีผีเสื้อ 3 ตัว นะครับ ต้องมีผีเสื้อ 3 ตัวนะครับไล่มา มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ เอาไว้ ใส่ของนะครับ จับวางลำโพงบลูทูธวางกระเป๋าตังค์วางอะไรก็ได้ด้านนี้นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็จะมีเบาะพิงให้ฝั่งด้านมอไซค์นะครับ มีเหล็กจับกันตกด้านนี้ให้ด้วย ด้านมอไซค์นะครับ มีเหล็กจับกันตกด้านหน้าให้ด้วย
แข็งแกร่ง
มีเหล็กจับกันตกด้านหลังให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไล่มาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ประตูจะเปิดแบบนี้นะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับ ขึ้นปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้ 3-4 คนก็สบายๆนะครับ แต่ถ้าเด็กก็ 6-7 คนนั่งได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เอกลักษณ์ของช่างตั้มด้านหน้ามีดาวหนึ่งด้านหลังผีเสื้อ3นะครับ ต้องมีถ้าไม่มีไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ลูกค้าขอเพิ่มมาเป็นกันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์2ด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เวลาฝนตกนะ เวลาฝนตกดึงลงส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับ
ได้
กันศาสตร์ตัวนี้นะครับ ด้านละ800นะครับ ช่างต้องบอกว่าด้านละ800นะครับ ถ้าเสร็จปุ๊บก็ม้วนเก็บได้เลยนะครับโอเค สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะครับ นี่เวลาเก็บเราก็ม้วนม้วนเข้าไปนะครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ ไม่ยากนะ เวลาเก็บก็คือทำให้ คุณลูกค้าดูด้วย แล้วก็จะเก็บให้เก็บด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย เป็นตีนตุ๊กแกรัดเข้าไปนะครับ ปึ๊บรัดเข้าไป ประมาณนี้นี่ให้ม้วนนะครับโอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หน้าเพจ Facebook TikTok YouTube Google Map นะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยเจอแน่นอนนะครับเจอแน่นอนขอบคุณผู้ติดตาม 130,000 คนขอบคุณเพื่อน50 คนและขอบคุณ FC ช่างตั้มทั่วโลกทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาขอให้มีความสุขร่ำรวยมีเงินทองขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ